สวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเว็บไซต์นะครับ Play OK นะครับ มาพบกับ ท่านโนบิตะนะครับมือหนึ่งออสเตรเลียของเรานะครับ ท่านโนบิตะของเรานะครับ ก็ ID นะครับ คอมเมนต์นะครับ123นะครับ นั่งสีขาวนะครับไก่เก้าฟ้านะครับสีดำนะครับ มาดูนะครับว่า ท่านโนบิตะของเรานะครับ เปิดเป็นม้าโยงซ้ายนะครับไปครับ นะครับตำแหน่งนี้ม้าซ้ายเม็ดซ้ายนะครับ โดนกินตัดเข้ามาแล้วนะครับกินตอบเข้าไปนะครับ ยันเบี้ยตำแหน่งนี้นะครับก็ ไปครับเม็ดไปครับ ระเบิดเข้ามาอีกแล้วนะครับ ระเบิดเข้ามาในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ วัดกันไปเลยนะครับกินตัดเข้าไปครับ เอาแบบโล่งๆกันไปนะครับ แทงปักษาแหวกลังเข้าไปอีกนะครับเอาเม็ดขึ้นไปยืนนะครับตำแหน่งนี้นะครับ สีขาวนะครับเลือกที่จะโจมตีก่อนนะครับ แต่ตำแหน่งนี้ไม่ดีนะครับ ก็ เสริมครับเสริมสาครครับเสริมโคนขึ้นไปครับ โคนมาแล้วนะครับ โคนมาแล้วก็ ไปอีกนะครับ เป็นม้ายงขวาไปเลยนะครับ ม้าตัวขวาขึ้นไปก่อนนะครับ เปิดนะครับให้เรือของสีดำนะครับด้านขวามือนะครับได้ออกมาใช้งานนะครับได้ทันท่วงทีนะครับ ตาต่อไปก็เป็นตาสีขาวเดินครับ พี่โนบิตะของเรานะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ เรือนะครับเรือต้องมานะครับไปครับ ขุนขึ้นมาแล้วนะครับตำแหน่งนี้นะครับก็ เสริมนะครับ <coughs> เสริมโคนขึ้นไป เปิดเบี้ยขึ้นไปก่อนนะครับ เปิดเบี้ยขึ้นไปก่อน เปิดเบี้ยขึ้นไปก่อนนะครับ สีขาวเดินเม็ดขึ้นมานะครับเดินเม็ดขึ้นมาในตำแหน่งนี้ก็ ไปครับ เรือลำต้องไปนะครับ สอนเรือไปเลยครับเรือมเหสวนนะครับ ก็ตำแหน่งนี้ก็เสริมนะครับ เบี้ยขึ้นไป เบี้ยขึ้นไปนะครับ ทางด้านปีกซ้ายนะครับของไก่เก้าฟ้านะครับยังไม่ได้เปิดเบี้ยเปิดอะไรเลยนะครับ ตำแหน่งนี้เราแทงได้ไหมครับ แทงเม็ดเข้าไปนะครับ แทงเม็ดเข้าเม็ดมาต่อเม็ดนะครับก็ เสริมโคนนะครับ เสริมโคนขึ้นไปดีกว่านะครับ เม็ดขึ้นมายืน นิ่งๆไว้นะครับ เสริมโคนขึ้นไปดีกว่านะครับ ไปครับ เอาเม็ดมาต่อนะครับ เอาเม็ดมาต่อในตำแหน่งนี้นะครับ เสริมโคนขึ้นไปอีกตัวได้ไหมครับ เสริมโคนขึ้นไปนะครับ สีขาวก็น่าจะเป็นม้าซ้ายนะครับ ก็เป็นม้าซ้ายไก่เก้าฟ้าก็ยังไม่ระบุนะครับ ว่าจะเป็นม้ามังกรนะครับ อาจจะเป็นม้ามังกรได้นะครับ เราก็ดูกันก่อนนะครับ สีดำเป็นฝ่ายเดินหลังนะครับ ก็จะช้าสักนิดนึงนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ สีขาวนะครับ เดินขุนมานะครับโอ้โหมาอยู่ตากดเลยนะครับ โอ้ใจถึงพึ่งได้จริงๆนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ก็ <coughs> เปิดเบี้ยขึ้นไปอีกตัวไหมครับ โยนโคนขึ้นไปนะครับ โยนโคนขึ้นไปเลยครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ก็สีขาวเดินขุนเข้ามานะครับอยู่ในจังหวะของตากดนะครับ มีโอกาสนะครับก็ต้องโจมตีนะครับ ทั้งที่ตัวก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับสีขาวเดินนะครับ อาจารย์โนบิตะนะครับ มือหนึ่งออสเตรเลียของเรานะครับ อาจารย์โนบิตะของเรานะครับก็ใช้ความคิด จังหวะนี้นะครับนานพอสมควรครับก็เป็นทีเป็นทีตายนะครับ <coughs> จะโยกขึ้นมาจับกินเบี้ยหรือเปล่านะครับ เพราะมีตำแหน่งที่กินเบี้ยนะครับกินเบี้ยแล้วก็มีตำแหน่งกินโคนนะครับ กินโคนแล้วก็ลุกนะครับ ก็มาดูนะครับจังหวะนี้นะครับว่าหมากสีขาวนะครับ จะทำเยี่ยงไรต่อนะครับ จะกินโคนฟรีของเราหรือเปล่านะครับ จังหวะนี้ก็เรียกแต้มลอยโคนนะครับ โอ้จังหวะนี้คิดนานเลยนะครับ ต้องใช้เวลานะครับจังหวะนี้นะครับทีเป็นทีตายพอสมควรนะครับตำแหน่งนี้นะครับ เลือกที่จะโยนม้าขึ้นมานะครับ โยนม้าขึ้นมาก็ครับเอาเม็ดกินขึ้นไปนะครับ เม็ดกินครับ ปักษาแหวกรังนะครับเสียบปลั๊กนะครับ ตำแหน่งนี้กินนะครับกินเราก็ต้องใช้โคนกินขึ้นไปนะครับ อาจจะเอาม้ามาปิดก็ได้นะครับ ถ้าเราเอาม้ากินเขาโคนกินนะครับ เอาม้ากิน ก็มีตำแหน่งลูกคาดนะครับ เขาต้องเอาโคนกินถ้าเอาโคนกิน เอาโคนกินไล่ม้านะครับ โคนกินไล่ม้า ตำแหน่งนี้เรา ไล่ม้าก่อน โคนกินเข้าไปเลย นะครับโคนกินเข้าไปครับ เรามีจังหวะเปิดลุกนะครับ แต้มนี้แต้มวัดใจนะครับคนกินขึ้นมาแล้วนะครับ คนกินก็ม้าไปครับนะครับมีตำแหน่งลูกคาดนะครับ จะหนีขุนไปทางไหนดีนะครับตำแหน่งนี้นะครับ มีกินเบี้ยลูกคาดกับตำแหน่งลูกคาดนะครับ ตำแหน่งนี้ครับอาจารย์โนบิตะของเรานะครับเริ่มไม่ดีแล้วนะครับตำแหน่งนี้นะครับ เอาม้ามาปิดหรือเปล่าครับม้ามาปิดก็กินเบี้ยลูกคาดนะครับกินเรือนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วครับของไก่เก้าฟ้าใช้ไป4 นาทีนะครับ เดินขุนขึ้นมานะครับ ก็เอาม้าไปรุกนะครับ ม้ารุกนะครับรุกกินเรือนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ครับ ก็ ท่านโนบิตะของเรานะครับ ก็ยอมแพ้ไปนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดกระดิ่งติดตามนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ไก่เก้าฟ้าได้ทำคลิปดีๆนะครับ ออกมาให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมรับฟังนะครับ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ